สวัสดีครับ ก็มาดูเครื่องดัดเหล็กนะครับ OPOR RBY ยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถดัดเหล็กได้ตั้งแต่ หก มิลถึง ยี่สิบห้า มิลนะครับ เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ สามารถดัดเหล็กได้ หก มิลถึง ยี่สิบห้า มิลนะครับ strength ได้ถึง ห้าสิบ เลยนะครับ ห้าสิบ เลย อันนี้นะครับเรามาดูนะครับ วิธีการดัดนะครับ นะฮะ ถ้าเราดัด เก้าสิบ องศานะครับ เราก็ หมุนเลขไปที่ เก้าสิบ องศานะครับ ตัวนี้นะครับเราเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กเสร็จปุ๊บ เปิดสวิตช์ นะครับ จะมีระบบ run แบบ manual นะครับ ที่เป็นเรียกว่า hand แล้วก็แบบ auto นะครับ อันนี้เรา run ไปแบบ auto ก่อนนะครับ เราดัดไปที่ เก้าสิบ องศา เรากดสวิตช์ปุ๊บ เครื่องก็จะทำงาน เห็นไหมครับ ถ้าเราหมุนไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา ปุ๊บ เครื่องก็จะทำงาน โอเคนะครับ ถ้าเราดัดไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เครื่องก็จะทำงาน นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราดัดเป็นแบบ แมนนวลนะครับ เราใช้มือกด ถ้าเราปล่อยเครื่องก็จะกลับมา เห็นไหมครับ อันนี้แบบแมนนวลนะ นะครับอุปกรณ์เสริมนะครับ ใช้สำหรับทำอะไร ใช้สำหรับเหยียบนะครับ เพราะเวลาจริงๆแล้วเนี่ย เวลาเราที่จะใช้เครื่องดัดเหล็กใช่ไหมครับ การที่เราเอาตัวเองนะครับ ไปอยู่ใกล้กับสวิตช์นะครับ อาจจะทำให้เหล็กนะครับ เหล็กสามารถดีดเข้าหาตัวเราได้นะครับ นี่ นี่ครับ ใส่อุปกรณ์เสริมเข้าไป นี่นะครับ ออโต้ปึ๊บ สวิตช์ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับแจกเท้าเหยียบ เป็นแบบแมนนวลก็ได้ แต่ใช้สวิตช์เท้าเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อความปลอดภัย โอเค นี่คือระยะห่างนะครับ เราก็สามารถทำงานแบบนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นระบบ ออโต้ หรือระบบแมนนวลนะครับ โอเค ลูกดัดนะครับที่แถมมานะครับ ก็จะมี ลูกดัดนะครับ ตัวนี้สองลูกนะครับ คือตัวกลางนะครับ แล้วก็ ตัววิ่งนะครับ ตัวกลางนะครับ ตัวกลางจะมีทั้งหมดสามลูก นี่นะครับผมใส่ให้ดู เรามีประแจแถมให้นะครับ นี่นะครับ ขันตัวนี้ออกก่อน นะครับ นี่เอาตัวนี้ออกนะครับ สามารถเลือก นะครับ ตัวดัดโค้งนะครับตัววิ่งนะครับเขาเรียกว่าตัววิ่งตัวนี้จะมีลูกปืนทำงานอยู่ตรงนี้นะครับ สองแบบเนาะ ครับ นะครับ จะมีลูกปืนนะครับวิ่งคือตัวนี้นะครับสังเกตไหมครับ ตัวนี้จะเป็นตัววิ่งนะครับเป็นลูกปืนนะครับ นี่ก็เป็นตัวรับนะครับ ส่วนตัวกลางนะครับ ตัวกลาง มีทั้งหมดสามตัวนะครับ นี่ ครับ เห็นไหมครับ มีทั้งหมดสามตัว ครับ สามารถดูขนาดของเหล็กนะครับปริมาณของเหล็กนะครับเพื่อให้ค่า R นะครับคือองศาของมันนะครับสามารถทำองศาได้คมนะครับ อยู่ที่เราเลือกตัวลูก ลูกกลางกับลูกวิ่งนะครับ แล้วแต่ขนาดของเหล็กนะครับ ครับสามารถปรับได้เลยผมเน้นนะครับผมมีฉีด ฉีดตัวน้ำมันหล่อลื่นไปให้แล้วนะครับตัวนี้สามารถทำให้ การดึงเข้าดึงออกได้ง่ายเลยนะครับ นี่ผมฉีดไว้แล้วนะครับ โอเคแล้วผมอันนี้เนาะจริงๆข้อควรระวังนะควรระวังนะครับควรที่จะใช้ตัวนี้นะครับไม่ควรที่จะใช้ ตัวแกนนะครับมาเป็นตัวรับเหล็ก นะครับเพราะจะทำให้เกิดความเสียหายนะครับ เวลาเปลี่ยนนะครับพยายามดูนะครับดูเรื่องของฝุ่นนะครับที่เข้าไป ก่อนที่จะขันเนาะ ปัจจัยตัวนี้จะเป็นประโยชน์มากเลยนะครับใช้ได้หลายอย่าง ขอใช้ตัวนี้ด้วยก็ได้ครับ นี่ นี่นะครับ เป็นตัว บ่าดันเหล็กนะครับ ที่ปรับระยะ นะครับ ไม่ว่าท่านจะปรับระยะไหนนะครับนี่คือตัวป่าบ่าดันเหล็ก เดี๋ยวเราฉีดตัวเคลือบให้ด้วยเนาะ ตัวเคลือบนี่คุณสมบัติหล่อลื่นด้วยนะครับแล้วก็ ไม่ทำให้ product หรือชิ้นงานเป็นสนิมด้วย นะครับเดี๋ยวเคลือบให้เลย นะ เคลือบให้แล้วนะครับ ให้มันลงล็อกนะ สังเกตนะครับมันจะมีฟันของมันอยู่ มันควรเป็นน็อตสปริงเนาะมันก็ได้การขาด ครับ โอเค ได้แล้วเรียบร้อย ทีนี้ เราจะมาลองดัดเหล็กกันดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองดัดเส้นนี้กันดู เราตั้งมาที่เก้าสิบก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ เหยียบสวิตช์เท้า เห็นไหมครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ โอเคนะครับ นี่นะครับ เรามาดูตัวมอเตอร์ครับ นี่นะครับ เป็นมอเตอร์สามแรง นะครับเป็นมอเตอร์สามแรง ทำงานด้วยกระบอกไฮดรอลิกนะครับ นี่เห็นไหมครับ ประมาณนี้ โอเคของที่เราแถมไปนะครับเราก็จะแถมในส่วนของเครื่องมือนะครับรางเครื่องมือ ประแจหกเหลี่ยมนะครับแล้วก็ถุงมือ นะครับ แล้วก็สวิตช์เหยียบเท้าเข้าไป พร้อมกับกล่องเครื่องมือหนึ่งอันนะครับโอเคขอบคุณครับ